มาแล้วครับ สวัสดีครับกระบะกับซองกันแล้วนี่มา มาแล้วพ่อเด็ดโบกมือแล้วขามน้ำ ขามน้ำมาแล้ว ของแอดมินขึ้นสะพานวันนี้บ่ลงน้ำครับวันนี้ ว่าสิไล่ลง ส่งบ่อยากให้ลงครับปล่อยมาในสะพานเลย กินน้ำมังหันเด้ กินน้ำได้ลองไหม ก็เลย ลองทำทาอะไรบ่ลงเลย เออ บ่ลงก็ปล่อยเลย ไปครับ มาอย่างฝ่าวเลยบ้านี้ ซองหาหมูบ้านี้ มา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  ก็ยางฝ่าวที่ละ มาแล้วแม่ เร็ว ยาง ตาหมูบ่มาครบยางเลย ไว้ไว้ท่านหมูเนี่ย หมูขึ้นมาแล้วครับ สมกันละ อะว่า ไอ้ ทำยังไงสี ทำยังไงสี เอาบ่ขายดอกหมื่นหนึ่งเสมอนี่ หมื่นหนึ่งบ่ต้องถาม อาจสิขึ้นมารอหานี่เนาะ มาสวน ทำไมบุญธรรมนี่ นี่ก็ เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาครับ ครับมีเป็ดโอ้หุ่น ของ นายทิครับ เลี้ยงงัวก็มีครับบ่มาเลี้ยงครับมีแต่ เป็ดมีหยังเป็ดไก่เลี้ยงปลาปลาดุก เอามือกล้องเอาจัดไปเอาจัดไปยัดงามๆเบิ่งจักไปย่างไป
อ้าว อ้าวมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับ กับบรรยากาศตอนแลง ของการไล่งัวเข้าคอกนะครับ มืดค่ำแล้วก็เอางัวเข้าคอกกัน นี่นะครับ วิถีชีวิตบ้านเฮา อยู่กินแบบเศรษฐกิจพอเพียง นี่แหละครับพ่อใหญ่เพิ่นเลี้ยงงัวเมดมือเมดเว้นถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นเมื่อยบ่นี่ เมื่อยบ่พ่อใหญ่ <laughs> นี่แหละครับ <coughs> นี่ละ แม่นี่ละเพิ่นว่าอัน เพิ่นว่าสิขายห้าหมื่นนี่แม่นี่ละนี่นี่แม่กับลูกนั่นแม่นี่นี่ลูกมันนี่ตัวนี้ นี่แหละครับงัวอันสองฝูงนี่ประมาณร้อยกว่าตัวนี่ละ เออ อยากได้ก็มาเบิ่งกันเลยนะครับอยู่ไอ้ตำบลทุ่งกุลาครับอำเภอสุวรรณภูมิ เออเห็นบ่ เบิ่งมันกินยิ้มหลายด่างมันสวดจูดปูดอยู่นี่ เอาทำนี่แล้วครับเดี๋ยวเบิ่งสิเปิดให้เบิ่งไหมตัวใดเพิ่นสิขาย
เอา มาแล้วครับ <laughs> เอาแล้วล่ะครับ ดีเจจำเป็นครับอ่ะดีเจมันอยากลองฮะ จัดใส่คลิปต่อกันเลยครับนะจัดใส่คลิปน้ำเราเลย เป็น นาย เอ็ดดี้ครับ ทางเอ็ดดี้เฮา ก็เลย อยากจะลอง อัดคลิปมันวะอัดต่อให้เลยครับอ่ะ จัดจักหน่อยครับ เอ็ดดี้ลูกพ่อเตรียมครับอ่ะอันนี้เตรียมเขา ลูกไส้ลูกไส้หัวเกี่ยวหัวแหวนเรา เอาครับวันนี้ครับพอพอน้ำนี้แล้วกันไม่เด็ดวะ เมื่อบ้านแล้วล่ะ คำแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เขามารับชมครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ